เช้าวันนี้ช่างสดใสมีความสุขมากมาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมาร่วมด้วยกันเถอะ อยากจะให้เธอได้อมยิ้มเริ่มวันใหม่จากใจฉัน วิกนี้สีชมพู วิกนี้ สีชมพู
สนับสนุนโดย มิตซูบิชิ เฮฟวี่ดิวตี้
ใครจะเชื่อ ว่าทะเลทรายอันอ้างว้างแห้งแล้งแห่งนี้ จะเป็นที่ที่ก่อเกิดเรื่องราวความสัมพันธ์อันงดงามชุ่มชื่นหัวใจ
ชุ่มชื่นยังไง ร้อนจะตายชักอยู่แล้วเนี่ย
จะรีบออกมาทำไมล่ะยังเกิดไม่เสร็จเลย เรื่องราวความสัมพันธ์อันชุ่มชื่นหัวใจของเด็กและผู้ใหญ่ทั่วโลก และต่อไปนี้คือเรื่องราวความสัมพันธ์ของคนสองคนที่มาจากฟ้า รายการวิกนี้สีชมพู ขอเสนอเรื่อง เจ้าชาย น้อยน้อย
น้อยนี่มันน้อยแค่ไหนหรอน้อยวงภูหรือว่าน้อยโพงาม
โอ้ย มันก็ไม่ใช่น้อยอะไรทั้งนั้นแหละเจ้าชายน้อยๆอ่ะรู้จักเปล่านิทานอ่ะอ่าแนะนำตัวได้แล้ว
ข้าเป็นนักบิน ติดอยู่ที่เนี่ยมาหกปีแล้ว เนี่ยเครื่องบินข้า ข้าไม่เคยได้เจอใครเลยมาหกปีแล้วนะท่านมีท่านเนี่ยแหละเพิ่งเดินมา ท่านช่วยข้าหน่อยเถอะเครื่องบินข้าซ่อมยังไงก็ไม่เสร็จ ขาดอะไรอยู่แค่ตัวเดียว
อะไรอ่ะ
บอกคนขับ
เออก็จริงที่โรงเรียนการบินของเจ้าคงไม่สอนเจ้ายืนขับเครื่องบินเป็นแน่ เฮ้ย เอาเป็นว่าคือจริงๆแล้วอ่ะเจ้าไม่ควรคุยกับข้านะ
ทำไมอ่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะข้าจะช่วยเจ้าหรือว่าคุยกับเจ้าอ่ะไม่ได้เลยเพราะว่าข้าเป็นแค่คนเล่าเรื่องคนเล่าเรื่องก็คือคนเล่าเรื่องคนเล่าเรื่องก็ต้องมาบรรยายตัวละครในเรื่องนี้
ข้าไม่เห็นเข้าใจเลย
โอ้ยนี่ข้าอธิบายมาตั้งนานยังไม่เข้าใจอีกเหรอ เฮ้ยเอาเป็นว่าเจ้าอะนะซ่อมเครื่องบินของเจ้าอะอยู่ตรงนี้แหละ
ท่านแต่
เดี๋ยวคนที่เจ้าต้องคุยด้วยก็มาแล้ว ข้าขอตัวก่อนละกัน
อ้าวท่าน ท่าน ท่านจะไปไหนอ่ะ โอ้โห อยู่ดีๆก็โผล่มาอยู่ดีๆจะไปก็ไป แล้วความหวังที่ข้าจะออกจากทะเลทรายอ่ะ ก็มีแค่เครื่องบินลำนี้ที่ขาดอะไรอยู่ตัวนึง เบาะคนขับ
ลุงลุง ลุงลุง
ลุงลุงไหนอะแถวนี้มีลุงสองคนตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เรียกเรียกลุงลุงนั่นแหละ
จะพูดซ้ำๆทำไมโอ๊ยโอ๊ยติดติดไปแล้วเนี่ยโอ้
อ่านั่นไงนั่นไงที่ลุงลุงยังเรียกซ้ำๆเหมือนเหมือนกันกันเลยเลย
แต่ฉันไม่ได้เรียกซ้ำทีๆแบบเธอนะมันงงอ่ะ
งงยังไงยังไงความหมายหมายก็เหมือนเหมือนเดิมๆนะลุงลุง
โอ๊ย พูดปกติได้ไหม
อ๋อได้
ยอมง่ายดีเนอะ เธอชื่ออะไรเนี่ย
ฉันชื่อน้อยน้อย
อืมชื่อน้อย
ไม่ใช่ ชื่อว่าน้อยน้อย
เออก็ชื่อน้อยไงรู้แล้วจะพูดซ้ำทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นลุงฉันชื่อน้อยน้อย double น้อยอ่ะดูปากน้อยน้อยนะ น้อยน้อยแบบนี้
ชื่อน้อยน้อย
ใช่
ชื่อแปลก
มันจะแปลกยังไงอ่ะลุงที่คนนี้นะฉันชื่อมินมินเฟียเฟียบีมบีมเก๋เก๋ส้มส้มกันเลย
เอาเป็นว่าพอแล้วกันนะแล้วนี่ ถ้ามาจากไหนอะทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ย
ฉันจะบอกลุงว่าฉันเนี่ยเป็นเจ้าชายมาจากดาวที่ชื่อว่า บี สิบสอง ย่า อ่าเป็นไง
อยากจะหัวเราะเป็นภาษารัสเซีย
โอ้
เป็นเจ้าชายมาจากดาวชื่อเหมือนวิตามินโอ้ยใครจะไปเชื่อ
โหนี่ถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวฉันจะเอาลูกโอ้โห
เจ็บไหม
ลูกใหญ่ไปหน่อย ถ้าลุงไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอารูปที่ฉันถ่ายเซลฟี่กับดาวของฉันให้ลุงดูเอง นี่ลุงเป็นไง นี่คือฉันแล้วก็ดาวของฉัน
โห ของจริงด้วยแฮะ
ของจริงสิลุง
ว่าแต่ทำไมดาวนายมันดูเล็กๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ว่าแต่ ลุง ลุงช่วยวาดแกะให้ฉันตัวหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เอาไปทำไม
ถ้าใช้ฉันเล่าให้ลุงฟังเนี่ย เรื่องมันจะยาวมากเลยนะลุง
งั้นไม่ต้องเล่า
เอา โอ้ลุง ลุงก็ต้องฟังฉันหน่อยสิพอบอกว่าเรื่องยาวลุงก็ไม่ยอมฟังซะงั้นผู้ใหญ่นี่มันเป็นยังไงกันวะเนี่ย
โธ่ไอ้หนุ่มฉันน่ะล้อเล่นติดอยู่ที่เนี่ยหกปีทำอะไรก็ไม่ได้ทำไปไหนก็ไม่ได้ไปฉันมีเวลาฟังนายอีกตั้งเยอะ
ได้เลยลุงถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันว่าเดี๋ยวฉันกับลุงเนี่ยหาที่นั่งนี่เดี๋ยวนั่งตรงแคร่ตรงนี้ดีกว่า
ไม่ได้
ทำไมอะ
แค่เนี่ยมีไว้นอน
อ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปนั่งคุยกันในกระโจม
อุ้ยไม่ได้นั่นน่ะส้วม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันยืนเล่าให้ฟังแล้วกัน
อ๋อได้งั้นฉันนั่งฟังแล้วกัน
เออ ได้ได้ได้อึ๊บ ลุง คือเรื่องเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ
วิกนี้สีชมพู